สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิววิธีการติดตั้งฟิล์มกระจกลงบนกล้อง Sony a เจ็ด ซี อาร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้อง Sony รุ่นไหนนะครับหรือกล้องรุ่นไหนในของตลาดทุกตัวนะครับจะเป็นการติดกระจกแบบเดียวกันนะครับใครที่กำลังมองหากระจกนะครับสามารถติดต่อทางร้าน OneShot Camera เข้าไปได้นะครับไปดูกระจกหลากหลายรุ่นนะครับที่สามารถเอามาติดบนกล้องของเราได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีติดกระจกเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับสำหรับการรอยบนหน้าจอกล้องนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆที่มีกล้องอยู่ในมือเนี่ยผมต้องแนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆทุกคนอ่ะติดกระจกกันรอยลงบนตัวกล้องนะครับเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมันมีกระจกก็จริง แต่กระจกเนี่ยมันจะเป็นรอยได้นะครับเราเนี่ยควรป้องกันไว้นะครับว่าไม่ให้กระจกของเราเนี่ยเป็นรอยเราก็ซื้อฟิล์มกระจกเนี่ยอันละไม่กี่บาทครับไม่ไม่ถึงแบบไม่ได้เป็นพันนะครับหลักร้อยบาทอะไรเงี้ยครับมาติดบนกล้องของเราดีกว่าเพราะว่าเราเนี่ยใช้กล้องไปอีกนานแล้วถ้ามันเป็นรอยเนี่ยเวลาที่เราต้องการขายต่อหรือว่าแลกเปลี่ยนนะครับมันก็จะทำให้เกิดการสูญเสียราคาไปได้ยังไงเพื่อนๆควรจะติดกระจกกันรอยไว้ด้วยนะครับกระจกที่ดีควรจะไม่มีกาวใดๆนะครับเป็นแค่สุญญากาศก็พออันนี้จะเป็นตัวกระจกสำหรับติดลงบนกล้อง Sony a เจ็ด ซี อาร์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีติดเลยเริ่มแรกสุดนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเอากระดาษที่แถมมานะเป็นตัวกระดาษเปียกกับกระดาษแห้งนะครับเลขหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นกระดาษเปียกนะครับเราก็เอามาเช็ดบนตัวกล้องเนี่ยให้เรียบร้อยเลยครับ เช็ดให้สะอาดนะครับตัวบนกล้อง คือพยายามอย่าให้เหลือฝุ่นแม้แต่นิดเดียวเลยครับเพราะว่าถ้าเหลือฝุ่นเนี่ยมันจะทำให้เวลาติดลงไปเนี่ย มันเกิดการไม่เรียบนะครับมีฝุ่นค้างอยู่ในกระจกมันก็จะไม่ไม่ smooth ไม่ ไม่ลื่นนะครับ ต่อมานะครับพอเราเช็ดเรียบร้อยเราใช้ตัวหมายเลขสองนะครับเป็น ผ้าแห้งนะครับเอามาเช็ดลงบนจออีกหนึ่งทีนะครับ ย้ำเหมือนเดิมนะครับพยายามเช็ดให้สะอาดอย่าให้มีฝุ่นนะครับ พอเราเช็ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็นำกระจกเนี่ยที่มีนะครับเอามาวางติดได้เลย ขั้นแรกนะครับกระจกเขาจะมีการติดหนึ่ง หนึ่งด้านมาให้นะคะให้เราลอกด้านนี้ออกนะครับผมแนะนำทริคเพิ่มเติมคือเราจะเห็นว่าเขาจะมีตัว guideline ตัวนี้มาให้ เราใช้ตัวนี้ครับเป็นตัวช่วยจับ ทุกทีที่ผมใช้นะครับผมจะใช้มาติดอีกด้านหนึ่งนะด้านที่ไม่มีตรงนี้ที่ยังไม่ได้ลอกนะครับเอาเป็นตัวช่วยจับสำหรับการเล็งนะครับต่อมานะครับเราก็ทำการลอกฟิล์มอันนี้ออกไปเลยครับ แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่าสิ่งที่เรา ต้องใช้เนี่ยมันมีตัวนี้ เราใช้ใช้มันเป็นตัวช่วยได้นะครับ เราก็เล็งให้ตรงนะ พยายามเล็งให้ตรงแล้วก็พอดีนะครับแล้วเราก็ปล่อยไปเลยนะครับปล่อยแบบเดี๋ยวมันจะดูดไปเองนะฮะพอเราคิดว่าเล็งตรงแล้วเราก็ปล่อยนะครับปุ๊บ เนี่ยครับพอเพื่อนๆวางไปปุ๊บเพื่อนๆก็พยายามไล่ไล่อากาศนะครับไล่เข้ามา ทำการติดให้เรียบร้อยนะเนี่ยพอมันลงไปแล้วปุ๊บมันจะดูดเข้าไปเองเลยนะครับแบบนี้ปื๊ดไป ไล่ไปเลยครับ แล้วพอเพื่อนๆเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็ไล่จุดให้มันเรียบร้อยนะฮะ อ่าทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดกระจก ถ้าสมมุติเกิดฝุ่นหรือเกิดอะไรเนี่ยเพื่อนๆสามารถยกกระจกแล้วเอาตัวสติกเกอร์เนี่ยสามารถจะแตะฝุ่นออกได้แต่ถ้ามันเล็กๆน้อยๆอ่ะผมมองว่าเพื่อนๆอาจจะมองข้ามไปก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าบางทีเราอาจจะเช็ดไม่สะอาดเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้ไปแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้คลีนให้เนียบเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะยกกระจกแล้วก็เอาตัวเทปมาติดได้แต่ต้องยกดีๆนะอย่าให้กระจกเปิดฝุ่นนะครับถ้าเปิดฝุ่นนะมันจะติดกลับไปมันจะเป็นฝุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆสำหรับคนที่อยากติดกระจกด้วยตัวเองนะครับกล้องทุกรุ่นทำแบบนี้แต่ต้องซื้อให้ตรงรุ่นนะครับเพื่อให้พอดีจอนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยครับฝากผู้สนับสนุนช่องเราด้วยครับเป็นร้าน OneShot Camera ใครต้องการหากระจกกันรอยสามารถติดต่อ OneShot Camera เข้าไปได้ครับมีกระจกกันรอยหลากหลายรุ่นให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกันนะครับขอบคุณมากๆครับ